สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับป้อมพระเครื่องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ได้นำพระมาให้พี่ๆได้ชม ได้เช่าหากันเหมือนเดิมนะครับ นี่ วันนี้ก็มีสวยๆ ทุกรายการนะพี่นะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนนะครับ นี่สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นสแกน QR code ของ Line นะครับ นี่ หรือพี่ท่านใดไม่ได้เล่น Line นะครับ ก็รบกวนโทรเข้ามาที่เบอร์โทร 099-236-3998 นะครับ นี่ <coughs> นะ แอดไลน์ก็เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ นะ วันนี้ก็มี รายการละ 500 นะครับ มีรายการละ 500 กับรายการละ 1,500 บาทนะครับ นะรายการละ 500 มีทั้งหมด 30 รายการนะพี่นะ นี่ ส่วนช่องทาง ชำระเงินนะครับ เราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะพี่นะ แล้วแต่พี่ท่านใดสะดวกแบบไหนนะครับ นี่ นะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่นะ เราก็มาชมพระรายการแรกกันเลยนะครับ รายการที่1นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ นี่นะครับ รายการที่1นะครับ รายการนี้500 บาทนะ พี่ๆท่านใดเข้ามาชมใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นะนี่ <coughs> ต่อไปรายการที่2นะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ พระเจ้า10พระองค์นะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน พระเจ้า10พระองค์ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ปี 2512 นะพี่นะ สวยๆคมๆแบบนี้นะครับ รายการนี้500 บาทนะครับ รายการที่2นะ ต่อไปนะครับ รายการที่3นะเป็นเหรียญหล่อโบราณ นี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่เป็น นี่ด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกใน การฌาปนกิจนะครับ 2458 นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าลึกนะครับ นี่ รายการนี้500 บาทนะครับ รายการที่3นะพี่นะ ต่อไป รายการที่4นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ นี่ รายการที่4นะครับ รายการนี้500 บาทนะพี่นะ โอ้ย นี่นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่5นะพี่นะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีดพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับนี่นะครับเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะรายการที่5นะครับรายการนี้500 บาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่6นะครับเป็นพระสมเด็จสามเหลี่ยมนะเป็นพระสมเด็จสามเหลี่ยม กุเจดีเล็กนะครับเป็นกุเจดีเล็กนะนี่ ดูนะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้นะ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับนี่รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่6นะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่7นะครับเป็นแพะนะครับเป็นเขาควายเผือกนะครับ แกะเป็นรูปแพะนะครับหลวงพ่ออ่ำนะครับวัดกระบอกนะพี่นะ นี่ดูนะครับเขาควายใสๆแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นแพะนะครับน่ารักนะ มาพร้อมกับรัดกระเช้าเงินแบบนี้นะครับ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่7นะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่8นะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับนี่ เป็น เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับนี่2481นะครับ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้นะครับ รายการที่8นะ รายการนี้500 บาทนะครับนี่ จัดส่งฟรีนะครับไม่บวกเพิ่มนะเก็บปลายทางเราก็ไม่บวกเพิ่มนะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่9นะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะนี่ รูปปฏิมากรคุณ นะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ นี่รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่9นะ ต่อไปนะครับรายการที่10นะครับเป็น เหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับเหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีน นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ครับอกเลาวิหารพระพุทธชินราชนะครับ นี่2485นะครับเหรียญนี้2485นะพี่นะ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่10นะพี่นะ ต่อไปรายการที่11นะครับ เป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับนี่ ด้านหลังเป็นรูปพัดยศแบบนี้นะครับ นี่ปี2518นะครับนี่วัดประดู่ฉิมพีนะครับสวยๆคมๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้รายการที่11นะครับรายการนี้500 บาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่12นะครับเหรียญ นี่เป็นเหรียญที่ระลึกในงานบำเพ็ญกุศลนะครับอายุครบ85 ปีนะครับ นี่ พรรษา65นะครับพ.ศ. 2488นะครับ นี่ของหลวงพ่ออุปชามา นี่อุปชาช่วงนะครับวัด บางแพนใต้นะครับนี่ ครับหลวงพ่อสุ ช่วงนะครับบางแพ นี่ใต้นะเป็นเหรียญเก่านะครับ24กว่านะนี่รายการที่12นะครับรายการนี้500 บาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่13นะครับเป็นเหรียญหล่อสามเหลี่ยมหลวงพ่อเพชรนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณสามเหลี่ยมหลวงพ่อเพชรนะครับวัดท่าหลวงจังหวัดกำ พิจิตรนะพี่นะนี่เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่13นะพี่นะ ต่อไปรายการที่14นะครับเป็นเหรียญ พระเจ้าตากสินนะครับค่ายตากสินนะจันทบุรีนะครับนี่ มีต่อโค้ดเหรียญนี้ผิวสวยเดิมๆนะครับนี่ ด้านหลังนะพี่นะนี่สวยคมชัดนะครับปี2518นะพี่นะ นี่ อันนี้รายการที่14นะครับรายการนี้500 บาทนะพี่นะ ต่อไปนะครับ รายการที่15นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันชลบุรีนะครับนี่ ด้านหลังเป็นรูปปิดตาแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นรูปปิดตาแบบนี้นะ นี่เป็นเหรียญเก่านะครับ24กว่านะพี่นะ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่15นะ ต่อไปนะครับรายการที่16นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคงนะครับนี่พระเหรียญหลวงพ่อคง วัดบางกะพร้อมนะครับนี่ นี่นะครับ ดูนะครับสวยคมชัดนะพี่นะสวยคมชัดนะเหรียญเก่านะครับผิวเหรียญเก่านะนี่ รายการนี้รายการที่16นะครับรายการนี้500 บาทนะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแล้วนะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่17นะพี่นะ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดพิมพ์สองหน้านะครับเก่าไม่ทราบที่นะ เป็นพิมพ์สองหน้าเนื้อเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่17นะพี่นะ ต่อไปรายการที่18นะครับ นี่เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนี่สภาพลงรักนะครับลงรักเก่าๆนะครับมีจานนี่นะครับมีจานนะครับมีกิ่งนะครับมีอุดกิ่งนะพี่นะนี่ดูนะครับ นี่เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะพี่นะ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับรายการที่18นะพี่นะรายการนี้500 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน นี่เป็นเนื้อออกสำริดเก่านะพี่นะเป็นเนื้อออกคล้ายๆสำริดเก่าเลยนะพี่นะดูนะครับนี่ เป็นพิมพ์นิยมนะครับรายการที่19นะ รายการนี้500 บาทนะพี่นะรายการนี้500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่20นะครับเป็นพระเหรียญเก่านะครับ พระเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะครับ2469นะพี่นะ ดูนะพระสวยคมชัดนะพี่นะ สวยคมชัดอย่างนี้ครับวัดหลักสี่นะพี่นะเขียนว่าวัดหลักสี่แบบนี้นะครับ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่20นะพี่นะ นี่ นะครับส่วนช่องทางการติดต่อนะพี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทาง นี้ได้เลยนะครับนี่ด้านบนนี้จะเป็นสแกน QR code Line นะพี่นะสามารถขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับนะหรือพี่ท่านใดไม่ได้เล่น Line นะครับก็รบกวนโทรเข้ามาที่เบอร์โทร 099-236-3998 นะครับนะ ชอบสนใจรายการไหนนะครับสามารถโทรเข้ามาปิดกันได้นะพี่นะราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ นี่ราคาจับต้องนะครับราคาจับต้องได้ นะ ส่วน ช่องทางการชำระเงินนะครับเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะแล้วแต่พี่ท่านใดสะดวกแบบไหนนะครับ นี่ มา เราก็มาชมรายการต่อไปนะครับรายการที่21นะพี่นะ รายการที่21นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดโพสิตารามนะ นี่ ด้านหลังนะครับ ที่ระลึกในงาน2521นะครับนี่เป็นหลังหนุมานแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับ500 บาทนะครับรายการที่21นะพี่นะ ต่อไปรายการที่22นะครับเป็นพระเหรียญ หลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะพี่นะ นี่ ด้านหลังนะครับนี่ รุ่นพิเศษนะครับ2517นะพี่นะ หลวงพ่อคูณนะครับนี่ปี2517นะครับนี่ ที่ระลึกสร้างกุฏิสงฆ์นะครับวัดสระแก้วนะพี่นะ นี่สภาพยังสวยนะครับสภาพถือว่ายังสวยนะ รายการที่22นะครับรายการนี้500บาทนะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่23นะครับเป็น เหรียญ พระเทศละโสนะครับ นี่ นะครับเป็นรูปหลวงพ่อนั่งนี่นั่งสมาธินะครับ แล้วก็มีบาทมีลิงสองฝั่งแบบนี้นะเป็นเหรียญเก่านะครับนี่ด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะ นี่ อันนี้รายการที่23นะครับรายการนี้500บาทนะพี่นะ ต่อไปนะครับ รายการที่24นะครับนี่เป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะ นี่ ด้านหลังนะครับเขียนว่าที่ระลึกเสา5นะครับ22มีนาคมปี2512นะพี่นะ นี่ อุ้ย รายการนี้รายการที่24นะครับรายการนี้500บาทนะพี่นะ รายการนี้500บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการ20ต่อมาก็รายการที่25นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ2466นะครับนี่นะครับ นี่รายการนี้500บาทนะครับรายการที่25นะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่26นะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงเป็นรูปหลวงปู่ทวดปู่ดู่วัดสแกนะครับนี่ เป็นหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับเป็นพิมพ์บัวข้างนะครับ บัวข้างแบบนี้นะนี่ดอกบัวข้างแบบนี้นะ นี่ นะครับปี2520นะครับนี่ เหรียญที่ระลึกนะครับนี่ วัดสแกนะ รายการที่26นะครับรายการนี้500บาทนะพี่นะรายการนี้500บาทนะครับ ต่อไปรายการที่27นะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเหรียญเสมา หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ2470นะครับนี่เหรียญสวยๆคมๆแบบนี้นะพี่นะสภาพสวยเดิมนะครับ รายการนี้500บาทนะครับรายการที่27นะพี่นะ ต่อไปนะครับ รายการที่28นะครับ รายการที่28นะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อฉุย วัดคงคารามนะครับ2465นะพี่นะ นี่ด้านหลังนะครับนี่ ดูนะครับด้านหลังนะ สวยๆแบบนี้นะผิวเหรียญเก่าธรรมชาตินะครับ นี่รายการนี้500บาทนะรายการที่28นะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่29นะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมลงยานะครับนี่ ด้านหลังนี่ที่ระลึกนะครับครบ8รอบนะครับ นี่เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะปี2518นะครับเหรียญลงยาสวยๆแบบนี้นะ นี่รายการที่29นะครับรายการนี้500บาทนะพี่นะ500บาทนะครับ นี่ ต่อไปนะครับ รายการที่30นะครับ รายการที่30นะเป็นพระเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับทรงเสมานะ เหรียญหลวงปู่ทวดทรงเสมานี่ด้านหลังเป็นรูปอาจารย์ทิมครึ่งองค์แบบนี้นะครับนี่สวยๆแบบนี้นะ นี่ อันนี้เป็นรายการที่30นะครับรายการนี้500บาทนะพี่นะ รายการนี้500บาทนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็ฮะ ก่อน ต่อไปนะครับเป็นนี่ราย ต่อไปเป็นรายการพระสมเด็จนะครับองค์ละ 1,500 บาทนะครับองค์ละ 1,500 บาทนะพี่นะ นี่ สวยๆคัดสวยๆมาให้พี่ได้ชมกันเลย รายการที่31นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะพี่นะดูเนื้อ มันๆเก่าๆแบบนี้นะพี่นะดู มาพร้อม นี่ตลับสวยๆแบบนี้นะครับด้านหลังฉลุนะเป็นรอยฉลุนะครับนี่ องค์นี้นะครับ 1,500 บาทนะพี่ๆท่านใดชอบสนใจนะครับสามารถพูดคุยกันได้นะราคา นี่ รายการที่31นะครับรายการนี้ 1,500 บาทนะครับ นี่ <coughs> ต่อไปนะครับรายการที่32นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับพิมพ์6ชั้นนะพี่นะพิมพ์6ชั้นเนื้อจัดๆมันๆแบบนี้นะครับนี่ นะครับด้านหลังนะครับนี่เป็นรอยฉลุแบบนี้นะ นี่ รายการนี้เปิดไว้ 1,500 บาทนะครับรายการที่32นะพี่นะพี่ๆท่านใดชอบสนใจนะครับนี่ สามารถนะครับติดต่อเข้ามา ตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถสแกน QR code ด้านบนตรงนี้ได้ หรือพี่ท่านใดนะครับไม่ได้เล่นไลน์ก็รบกวนโทรเข้ามาเบอร์โทร 099-236-3998 นะครับนี่สามารถโทรเข้ามาพูดคุยได้นะพี่นะ นี่ นะครับส่วนพี่ท่านใดเข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ มาต่อมานะครับ รายการที่33นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับนี่กุบางขุนพรหมนะครับเป็นกุบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับนี่เป็นพิมพ์ฐานคู่เนื้อนี่เดิมๆนะครับ เนื้อเดิมๆมันๆเก่าๆนะครับนี่ นะครับด้านหลังเป็นลายฉลุแบบนี้นะคลาสสิกนะพี่นะตลับคลาสสิกดีนะครับ นี่รายการนี้ 1,500 บาทนะครับรายการนี้เปิดไว้ 1,500 บาทนะ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่34นะพี่นะ รายการที่34นะครับรายการนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ นะครับนี่เนื้อมันๆจัดๆแบบนี้นะครับนี่ เนื้อมันๆจัดๆแบบนี้นะพี่นะ นี่รายการนี้รายการที่34นะครับรายการนี้ 1,500 บาทนะครับรายการนี้เปิดไว้ 1,500 บาทนะ นี่ มาครับต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่35นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีนะครับองค์นี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีนี่ดูเนื้อนะครับเนื้อ นวลตานะครับนวลตามันๆแบบนี้นะคมชัดนะครับนี่ เนื้อหามวลสารชัดเจนแบบนี้นะครับ นี่นะครับมาพร้อมตลับคลาสสิกเลยนะเป็นลายฉลุด้านหลังนะครับนี่นะครับพี่ๆท่านใดชอบสนใจนะครับรายการนี้รายการที่35นะครับเปิดไว้ 1,500 บาทนะครับ รายการนี้เปิดไว้ 1,500 บาทนะ นี่ พี่ๆท่านใดชอบสนใจยังไงครับติดต่อ หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับนี่ นะวันนี้ก็นำพระมาให้พี่ชมทั้งหมด35รายการนะครับ นี่ ส่วนพี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนอย่าลืมติดต่อหรือโทรเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้เมื่อต้นคลิปนะครับนะ ส่วนวันนี้นะครับ ป้อมพระเครื่องก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ นี่เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืม ติดต่อหรือสอบถามเข้ามากันได้นะครับนะวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ